สวัสดีค่ะ ชื่อว่าที่ร้อยตรีหญิงรัตนากรสังขรนะคะ เป็นครูที่โรงเรียนบ้านศาลาลัยค่ะอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะคะ รู้สึก ที่ร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ก่อนได้ร่วมกิจกรรมเนี่ย คือโรงเรียนบ้านศาลาลัยเนี่ยได้รับ ผิดชอบเป็นสถานที่ในการรับลงทะเบียน นักวิ่งธงชาติในครั้งนี้นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกว่า เราจะได้ร่วมกิจกรรมยังไง แค่รู้ว่าเราจะต้องเตรียมสถานที่เพื่อร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พอมาได้ร่วมสมัครนะคะ แล้วก็มาวิ่งในครั้งนี้เนี่ยก่อนวิ่งเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่า ไม่เคยที่จะวิ่ง ในระยะทาง 1 กิโล ปกติก็จะออกกำลังกายโดยการเดิน สั้นๆในแต่ละวันนะคะ ก็เลยกลัวว่าจะทำไม่ได้ แต่ เราเห็น ทุกคนที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ มีความมุ่งมั่นในการ ส่งแรงเชียร์แรงใจนะคะ เราก็เลยมีความตั้งใจว่าเราจะวิ่งให้ได้ พอได้ มาวิ่งแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า ภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะได้มาวิ่งถือธงชาติ ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬา ขอฝากกำลังใจนี้ให้นักกีฬาทุกคนนะคะที่ไปร่วมแข่งขัน รวมทั้งขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยนะคะ ส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาของประเทศไทย ให้ได้รับชัยชนะในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ